Weight Training สำหรับนักวิ่งแล้วก็นักปั่นสำคัญไหม ตกลงมันจำเป็นไหม โอเค ได้เวลาประกอบร่าง มาแล้ว มาส่งเรียบร้อย ได้เวลาประกอบร่าง อันนี้ก็จะเป็นห้องเนอร์เซอรี่นะครับ ตอนที่ซิดนีย์ตัวเล็กๆ ก็จะมีเตียงเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นห้องของน้องเป็นของเล่นเขา ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะ แปลงมาเป็น ห้องฟิตเนส เพราะว่าเมื่อก่อนห้องฟิตเนสอยู่ที่สระว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสระว่ายน้ำผมยึดไปแล้ว เป็นห้องออฟฟิศแล้วก็ห้องจักรยานผม ส่วนห้องนี้เดี๋ยวเราจะมาแปลงเป็นห้องฟิตเนสกัน นี่ สมัยตอน วัยรุ่นครับ เป็นไง ผมยาวแล้วดูดีไหม <laughs> ดูเด๋อมากเลยอะ เอาละครับในระหว่างที่ทีมช่างจากทาง North Fitness นะครับเขาก็กำลังติดตั้งอยู่เรามาคุยกันนิดนึงดีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายในรูปแบบของ resistance training นะครับหรือว่าการเล่นเวทต่างๆเนี่ยมันก็มีข้อดีเยอะมากเลยนะครับวันนี้ที่มาคุยก็จะมี 2 ประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการออกกำลังกายในแบบ weight training นะครับหรือว่า resistance training นะครับหรือว่า fitness ที่เราเข้าใจกันดี มันจำเป็นแค่ไหนสำหรับการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายนะครับ เพราะว่ากีฬา endurance กับกีฬาที่เป็น resistance training มันเหมือนจะสวนทางกันเลยใช่ไหมครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็การบริหารสำหรับในเรื่องของบทความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแบบเรียกว่าพูดง่ายๆคือฟิตเนสนะครับมันช่วยเรื่องของการปั่นจักรยานหรือว่าการวิ่งของเราได้ไหมนะครับ ก็มีบทความจาก Journal of Strength and Conditioning Research นะครับเขาก็จะมีบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เลยนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือบทความก็พูดถึงเรื่องของการที่เอาคนมาหลากหลายคนนะครับ แล้วก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าปั่นจักรยานวิ่งอย่างเดียว อีกกลุ่มนึงเนี่ยปั่นจักรยานวิ่งแล้วก็มีการ weight training ควบคู่กันไปด้วยนะครับเขาก็พบว่าคนที่มีการ weight training นะครับเขาก็สามารถที่จะพัฒนาในความสามารถนะครับ power ต่างๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ power เรื่องเกี่ยวกับ sprint ต่างๆ ของเขาเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งหลายบทความเขาก็พูดทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะมีการพัฒนาประมาณ 5-17%นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำ strength training ควบคู่กับการออกกำลังกายในรูปแบบของ endurance ปกติ แต่ว่านะครับใน performance ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไอ้พวก VO2 max ต่างๆ ก็ไม่ได้เพิ่มตามนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาบ้างในช่วงแรกครับผม อีกหนึ่งข้อดีนะครับ นอกจากเรื่องของพละกำลังหรือว่า power ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็เรื่องของการป้องกันการเจ็บปวดต่างๆ เพราะว่าจักรยานแล้วก็วิ่งนะครับเป็นกีฬาที่เรา เรียกได้ว่าไปข้างหน้าเนี่ยในทิศทางจังหวะเดียวกัน เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อที่เราใช้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ใช้ซ้ำๆๆๆๆๆในจังหวะแบบเหมือนเดิมตลอดเวลา แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายด้วยวิธีการฟิตเนสนะครับหรือว่าการบริหารอย่างเช่น core muscle หรือว่าแกนกลางต่างๆนะครับหรือว่าการบริหารที่ไม่ได้ไปข้างหน้าอย่างเดียว อย่างเช่นมีการบริหารไปทางด้านข้างด้วย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อโดยรวมเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นครับผม วันนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเยอะมากเกินไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อ แต่ที่แน่ๆนะครับหนึ่งอย่างสำหรับผมนะ ก่อนหน้านี้คือผมก็จะเล่นฟิตเนสอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเรื่องของโควิดก็ไม่ได้เข้าฟิตเนสเข้าจิมเลย เพราะฉะนั้นก็รู้สึกตัวเลยว่ารู้สึกว่าไม่ กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าหลายบทความเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของหลังจากที่เราอายุเกิน 35-40 ไปแล้วนะครับ มันจะมีเรื่องของภาวะ decrease in mitochondria decrease in stem cell นะครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือฮอร์โมนอย่างต่างๆ อย่างเช่นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายนะครับ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ฝรั่งเขาพูดกันว่า use it or lose it ก็หมายความว่าถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มันก็จะค่อยๆ เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันครับ กล้ามเนื้อเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันก็จะค่อยๆ เสื่อมสภาพ โดยเฉพาะอายุยิ่งเยอะขึ้น มันก็จะยิ่งเสื่อมสภาพเร็ว การที่เราได้ออกกำลังกายรูปแบบอื่น อย่างเช่น weight training ต่างๆ มันก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ เทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายทำให้เรา แข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอากล้ามเนื้อที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับฮอร์โมนนะครับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ต่างๆ อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากข้อดีในเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มพละกำลังในการปั่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลโดยรวมอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักปั่นนักวิ่งนะครับหรือว่าแค่คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะครับ ผมว่าการเอา weight training หรือว่าการเล่นฟิตเนสนะครับในรูปแบบของเรานะอาจจะไม่ต้องแบบหนักหน่วงก็ได้ เอาไปปรับใช้แล้วก็เอาไปผสมกันเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากเลย บางทีเราอาจจะไม่ได้มีhome gym แบบเป็นชุดใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก็ใช้ bodyweight ในการออกกำลังกายก็ได้นะเอาละตอนนี้พูดถึง home gym ช่างน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึง
เอาละครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีเครื่องวิ่งตัวใหม่มา แล้วก็ตรงนี้เราก็ปู พื้นใหม่นะ เป็นพื้นยางนะ ตอนนี้ก็คือเครื่องสมิธ มันก็ทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะ แต่หลักๆคือ squash นะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวจะได้ปลอดภัยหน่อย ไม่มีใคร save ให้ ก็เล่นตัวนี้ก็ปลอดภัยหน่อย แล้วก็นอกจากนั้น ก็จะมี นี่ก็เป็น rack ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีเครื่องวิ่งใหม่นะครับแล้วก็จะมี เรียกได้ว่าเครื่องสมิธที่ทำได้หลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีชุด rack เนี่ยชุด rack weight เนี่ยผมชอบมากเลยนะ มี weight ให้เลือกเยอะแยะแบบนี้นะครับเอาละครับแต่วันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับพวกเครื่องฟิตเนสต่างๆ ขออนุญาตไปใช้ให้คล่องแคล่วซะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่ามันดีตรงไหนข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็รวมถึงแต่ละอย่างนะครับ ราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ ทาง North Fitness ก็ต้องขอบคุณทาง North Fitness มากนะครับ ที่เรียกได้ว่าส่งชุด home gym แบบนี้มาให้ผมได้เหงื่อออกสักนิดนึง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ไปกันครับ เอ้าปันต่อไป สวัสดีครับ